ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้จะพาซ่อมเครื่องซักผ้าอีกแล้วนะครับของ Samsung นะครับ 11 โลครับ รุ่นนะครับ WA13WP นะครับ อาการของมัน ไม่ซักนะครับขึ้นอะไรเนี่ย เดี๋ยวดูให้ดูนะครับ IE มั้งครับ IE นะครับผมเสียบปลั๊กก่อนนะครับ เอาเสียบปลั๊กแล้วนะครับกด ดูนะครับ กดเริ่มนะครับ นี่ ดังแอด นี่ IE นะครับ IE นี่เกี่ยวกับ ระบบ น้ำนะครับผม IE ระบบน้ำ เดี๋ยวเราแกะด้วยกันเลยนะครับแกะดูด้านหลังก่อนนะครับ ระบบ pressure น้ำนะครับ ผมตั้งกล้องแป๊บนะครับเดี๋ยวดูวิธีแกะไปด้วยกันเลยครับตอนนี้กลางคืนนะครับไม่ค่อยมีเวลา ซ่อมกลางวันครับ อันนี้สอง แกะฝาหลังเลยครับผมเดี๋ยวขยับกล้องหน่อย ฝาหลังก็ถอด2น็อตนะครับ เดี๋ยวผมถอดให้ดูนะครับนี่ถอดปลั๊กก่อนนะครับผม ถอดปลั๊ก มีน็อต2ตัวนะครับ น็อต2ตัวนะครับ เปิดดูเลยครับว่ามัน หนู กัดหรือเปล่า นี่ครับน็อต2ตัวนะครับผม เก็บไว้ดีนะครับนี่ดึงออกเลยนะครับฝามัน ดึงออกถ้าไม่ออกก็ตบเลยครับ นี่ตบ ฝาไว้ก่อน เห็นหรือเปล่าครับ ดูสำรวจนะครับ ไม่ขาดนะครับ ไม่ขาดเราก็หา pressure นะครับลองเอา pressure อันตัวอื่นนะครับที่มันดีเอามาเปลี่ยนครับเดี๋ยวผมไปเอา pressure นะครับ pressure ตัวดีนะครับผมตัวดี ลองเสียบเข้าไปนะครับผม เอามาแทนตัวเดิมนะครับ เน้น เสียบเข้าไปนะครับ ว่ามันหายหรือเปล่านะครับ เสียบ แบบนี้เลยครับ แล้วลองเปิดเครื่องดูนะครับ เสียบปลั๊กก่อนนะครับ เสียบปลั๊ก ให้ดูหน้าจอด้วยกันนะครับเปิด แล้วก็กดเหมือนเดิมครับ มีเสียงมอเตอร์ดังแป๊บหนึ่งนะครับ มอเตอร์ดังเอาขึ้นเหมือนเดิมนะครับ IE แสดงว่าไม่ใช่ pressure ตัวนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเรา ถอดปลั๊กก่อนนะครับปิดเครื่องแล้วถอดปลั๊กครับ ได้ยินเสียงมอเตอร์ดังครับแต่ไม่หมุนนะครับ เราก็ถอดเสียบไว้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวมาดูแผงหน้านะครับ นี่ หนูในเยอะครับ เชื่อไว้ที่เดิม คราวนี้มาดูแผงหน้านะครับอาจจะ มีหนูเข้าหรือเปล่า วิธีถอดแผงหน้านะครับเดี๋ยวผมจะ ขยับ กล้องก่อนนะครับ แผงหน้าถอดไม่ยากนะครับ เอาแบบนี้เลยนะครับ มันมืดหน่อยนะครับ เพื่อนๆ เรียบร้อยเปิดแผงหน้าวิธีเปิดนะครับ นี่นะครับน็อต3ตัวนะครับ เดี๋ยวหาไขควงเล็กๆนะครับ แงะก่อนครับ แงะเอาไอ้หนังนี่ออกครับหนังที่อุดน็อตนะครับ1ตัว วางไว้ก่อน3ตัวนะครับผม ตัว2ตัว3ตัวโอ๊ย หลุดเด้ง กระเด้งหายไปไหนไม่รู้ กลางคืนด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยหานะครับ เด้งหายไปเลย ไม่เจอครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยหานะครับ ต่อไปก็ ขาน็อตนะครับ ขาน็อต3ตัวนะครับผม เปิดดู แผงมันนะครับ อาจจะ ไหม้หรือเปล่า อาจจะขาด น็อต3ตัว ด้านหลังปกตินะครับสายไฟนะครับไม่ขาด นี่ออกแล้วครับ นี่ออก โอ้โห ขาดจริงๆด้วยนะครับผม ดูปลั๊กไม่ได้เสียบไว้ เฮ้ยหนูกัด ให้ดูนะครับผม เห็นป่ะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเดี๋ยวต้องดูสีก่อน สีอะไร น้ำตาล สีม่วง ม่วง ส้ม ชมพูครับ น่าจะเกี่ยวกับ pressure ครับม่วง ส้มชมพูนี่นะครับนี่ม่วงส้มชมพู ขาดนะครับผมดูนี่ครับ เห็นหรือเปล่าครับ นี่ขาดเลย เดี๋ยวผมจะต่อดูนะครับ หนูกัดสายเห็นนะครับ ผมจะต่อก่อนนะครับเดี๋ยวผมต่อแล้วผมจะถ่ายคลิป ต่อเลยนะครับ เดี๋ยวหยุดก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะ ต่อสายนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ ต่อเรียบร้อยนะครับใช้ท่อหดนะครับต่อมีขาด2เส้นนะครับ เส้นสีม่วงกับสีชมพูนะครับผม เป็นเส้นที่ต่อมาจากตรงนี้นะครับ ม่วงกับชมพูนะครับ ซ้ายขวานะครับ ขาด2เส้นครับ เดี๋ยวมาลองเลยนะครับผม เราเดี๋ยวพันเทปก่อนนะครับ ตั้งกล้องแป๊บครับ เดี๋ยวเราก็พันเทป ให้มัน สวยงามนิดหนึ่งนะครับ กันหนู กัดอีกนะครับให้มันหนาหน่อย ต่อ2เส้นเองครับใช้ หัวแรงบักกีนะครับถ้าใครไม่มีหัวแรงก็ต่อสายไฟธรรมดาก็ได้นะครับ นี่เทปพันให้มันสวยงามนะครับ หนูจะกัดได้ยาก นิดนึง โอเคนะครับเราก็เสียบ ไฟธรรมดานะครับ ยังไม่ต้องใส่น็อตนะครับเดี๋ยวเราลองก่อนนะครับ เอา ปิดฝานะครับเดี๋ยวลองดู เห็นหรือเปล่าครับ กดสตาร์ทนะครับ โอเคนะครับนี่ ใบพัดหมุนแล้วนะครับ ไม่เพราะช่างผ้า เดี๋ยวเวลาก็ขึ้นครับ 47 นาทีครับ ไอเสียงวาล์วน้ำเข้านะครับ ปกตินะครับ เดี๋ยวเราลองปั่นดูนะครับ ปั่นปุ๊บ เดี๋ยวถือนี่แป๊บนะครับ ถือโทรศัพท์ ลองเมนูปั่นครับ เมนูปั่น เราก็กดปั่นแค่นั้นนะครับ ปั่น 4 นาทีนะครับ แล้วก็สตาร์ทเลยครับ ดูว่ามันปั่นหรือเปล่านะครับ 10 นาทีนะครับ ดู ได้ยินเสียงดึงสายนะครับ แต่มันมืดไม่เห็นนะครับ นี่ โอเคนะครับ ปั่นก็ใช้ได้นะครับผม ต้องปั่นแรงด้วยนะครับ ฝาครอบอยู่ตรงนี้ เราก็เอาครอบไปเลยนะครับ เราน่าจะดีแล้วนะครับ ตบไปเลย ตบไปเลย ตบ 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 เอา ปั่นแล้วนะครับผม โอเคนะครับผม คลิปนี้ โค้ดอะไรนะ IE นะครับ โค้ด IE เป็นที่ สาย pressure นะครับ อยู่ตรงหน้าบอร์ดนะครับ มันขาดนะครับ เราต้องเปิดด้านหลังก่อนนะครับ เปิดด้านหลัง ถ้าปกติเราก็มาเปิดด้านหน้านะครับผม ถ้าสายไม่ขาดก็ลองเปลี่ยน pressure ดูนะครับผม อาการนี้ ก็ไว้แค่นี้นะครับผม คลิปสั้นๆนะครับ การต่อสายไฟเฉยๆนะครับ ถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในทำคลิปต่อไปนะครับ ครับ สวัสดีครับผม ครับ ขอบคุณครับ